เมื่อวานอะไปสนามมาไปดูคอนเสิร์ต แล้วเจอพี่คนเนี้ยเขามาขอเฟซด้วย
ไหนลองไปส่องดิหล่อไหม ก็ได้อยู่นะเนี่ย
ก็ได้แต่ไม่รู้ว่าเขามีแฟนยังอะ
เออลองทักไปดูดิ
โอเคเดี๋ยวตอนนี้ค่อยทักไปก็ได้
อ้าวเพื่อนไปไหนอ่ะ
เฮ้ย
ไปซื้อของค่ะ
อ๋อไปไป ไปเข้าห้องกันเถอะมันจะเข้าแถวแล้ว ยุงมีขนมกินไหมอยากกินอ่ะ
มีดิ
มีนาทิ้งขยะได้ยังไงเนี่ยเพื่อนเขากวาดอยู่
เอ้าก็เห็นเพื่อนกวาดอยู่อ่ะกวาดหน่อยไม่ได้เหรอ
ไม่เป็นไรมิ้นเดี๋ยวเขากวาดเอง
อีกห้านาทีจะหมดคาบแล้วค่ะอ้าวถ้าทำเสร็จแล้วเอาสมุดมาส่งค่ะ
นักเรียนทำความเคารพ
นักเรียนคะไว้เจอกันคาบหน้านะคะ มาจากไหนกัน
ครูปิ่นคะให้หนูช่วยถือของไหมคะ
ไปจ้า
ขอบคุณค่ะ
ความดีเนี่ยเริ่มจากการทำหน้าที่เล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็รวมมาถึงการมาโรงเรียนเราทำความดีอะไรบ้าง
ทำไมครูต้องชวนให้ทำความดีด้วยวะ
เออทำไปทำไมวะ
เออทำไปแล้วได้อะไรอ่ะ
นั่นดิ
พี่เป็นไรหรือเปล่าคะ
พี่เหมือนจะไม่สบายค่ะ
เดี๋ยวหนูพาไปนั่งที่ร่มก่อนนะคะ พี่หนูมียาดม เดี๋ยวหนูพัดให้นะคะ พี่ดีขึ้นยังคะ
ค่ะดีขึ้นแล้ว
พี่เดี๋ยวหนูพาไปห้องพยาบาลนะคะ เดี๋ยวหนูถือกระเป๋าให้ค่ะ
เอาเป็นอะไรมาลูกสุนันทา
เอ่อหนูเหมือนจะไม่สบายค่ะ
จ้ะมีอาการเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เวียนศีรษะค่ะมันจะเป็นลม
เป็นศีรษะ เอามันจะเป็นลม เมื่อคืนนอนพักผ่อนเต็มที่ไหมลูก
ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่
มึงพรุ่งนี้ไปดูหนังกันไหม น่าจะธี่หยดไม่ก็นาคอะวันที่เก้าโอ๊ยยังไม่ถึงนี่หว่า ที่ไหนอะ ที่ทวีกิจไปไหม ไปดิ กี่โมงดี มึงจำพี่คนนั้นได้ไหมที่ครูบอก อ๋อ เออ นั่นแหละกูทักไปหาเขาแล้ว
วิวน้องสาว
ไปข้างหน้าค่ะ
ไอ้ ไหนเด็ก
ไปไหนนะ เฮ้ยรถเป็นไรอ่ะ นั่นไงสงสัยรถเสีย ดูก่อนดิ
คงใช่ เรียกดิ
เฮ้ยเรียกเธอดิ เห็นไหมเขาไปก่อนแล้วอ่ะ ไม่เห็นมีใครมาเลย จะมีใครมาช่วยเราไหมอ่ะ
ไม่รู้สิ
ใครคือพรหมลิขิตของฉัน โปรดช่วยฉันที นั่นไงพรหมลิขิต เฮ้ยมีคนช่วยแล้ว
อุ้ยดีอ่ะ
น้องสาวรถเป็นอะไรจ๊ะ
น่าจะน้ำมันหมดค่ะพี่
พี่ไปก่อนนะจ๊ะพอดีพี่รีบรับแม่อะ
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company, no emotion, 'cause my love deserves to be free.
ร้อนจังเลยอ่ะ
จะมีใครมาช่วยเราไหมเนี่ย นั่งรอความหวังนั่งน้ำตาริน
มีนารถเป็นไรอ่ะ
รถเสียไม่รู้เป็นไรอ่ะ
อ๋อดูแล้วน้ำมันเครื่องหมด
น้องสาวรถเป็นไรเหรอจ๊ะ
รถเสียสตาร์ทไม่ติดค่ะ
ทำไมไม่ใช้น้ำมันทูทีดี ๆ ล่ะ
เพราะใช้แล้ว
เครื่องฟิตสตาร์ทติด
เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
เอสเปรสโซ่ร้อนบวกน้ำผึ้งมะนาว
ยูม ถ้าเมื่อวานอะไม่ได้แนทช่วยไว้อะคงแย่เลยเนาะ
อืม ร้อนก็ร้อน
อ่าโกโก้กับชาเขียวได้แล้วครับ
รู้สึกผิดอะที่ทำไม่ดีกับแนทอะ
งั้นเราก็ไปขอโทษแนทกัน
เฮ้ยเติ้ลขอไปเรียนวิชาอะไร
วิชาภาษาอังกฤษอะ
โอเค thank you
แนท
Keep it low key, keep it
เราจะมาขอโทษที่เราทำไม่ดีกับเธออะ
Strings tying you to me.
เรื่อง
ทุกเรื่องเลยอะ
ไม่เป็นไรหรอกเรา
Happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to
เราเป็นเพื่อนกัน ช่วยกูทำสวนก่อนปะ
เดี๋ยวเราช่วยนะ
I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
คัด